แฟนๆคอบอลคาเฟ่ วันนี้พรีเมียร์ลีกฮะอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามนะฮะชิงแชมป์กันครับ โดยอาร์เซนอลนำอยู่ 1 แต้มนะฮะเป็นจ่าฝูง ประตูได้เสียดีกว่า 7 ลูก แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งครับ มันแน่นอนอาร์เซนอลลงสนามเป็นคู่แรกถ้าชนะนะฮะทิ้งก่อน 4 แต้มเลยฮะจะโยนความกดดันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใครจะเป็นแชมป์นะ ส่วนโซนตกชั้นนั้นเชฟยูตกไปแล้วนะฮะเหลืออีกทีมนึงครับจะเป็นฟอเรสต์ลูตันหรือว่าเบิร์นลี่วันนี้เราก็ลุ้นกัน โดยฟอเรสต์นะอยู่ในโซนปลอดภัยนะฮะมีแต้มเท่ากับลูตันเลยฮะในโซนตกชั้น และฟอเรสต์แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งด้วยฮะขณะที่เบอร์ลี่ก็แข่งน้อยกว่าลูตัน 1 นัดเหมือนกันมี 24 แต้มตามลูตันและก็ฟอเรสต์อยู่ 2 คะแนนนะฮะวันนี้ลงสนามกัน 5 คู่นะ เมื่อคืนก็แข่งขันกันไปคู่หนึ่งนะลูตันกับเอเวอร์ตันก็จบกันที่ 1-1 นะฮะวันนี้อาร์เซนอลกับบอร์นมัธนี่มาคู่แรกนะฮะ 18:30 นาทีครับโดยอาร์เซนอลถ้าชนะ 4 แต้มเลยนะฮะทิ้งแมนซิตี้แม้ว่าจะแข่ง 2 นัดก็ตาม และตอนนี้กำลัง top form ด้วยชนะมา 3 นัดรวด บุกไปยิงวูฟ 2-0 ชนะเชลซี 5-0 ในบ้านตัวเองและล่าสุดบุกชนะน้องไก่ของน้าแมวนะฮะ 3-2 full team เลยฮะซาก้าฮาแวร์ตไลส์โอเดกาทอสซาฮะพร้อมรบขณะที่บอร์นมัธอยู่ที่ 10 ลอยตัวนะและฟอร์มดีด้วยฮะชนะ 2 เกมรวดไปชนะวูฟ 1-0 ชนะไบรตัน 3-0 นะฮะนำโดยโดมินิกโซลันกี้ฮะยิงไปแล้วฮะ18 ลูกตามหลังฮาแลนด์อยู่ 3 ลูกอาร์เซนอลเตะในบ้านนะเหนือกว่าเยอะลงสนามด้วยความมุ่งมั่นน้าแมวเชื่อว่าพวกเขาจะทำได้นะ2ประตูเนี่ยต้องมีน้าแมวให้อาร์เซนอลชนะแต่ว่าคงจะโดนยิงด้วยฮะที่สกอร์3-1เนี่ยกำลังสวยเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลบุกมาได้เปรียบนะแต่บอกเลยเบอร์ลี่ไม่หมูนะเพราะว่า8นัดหลังนี้แพ้แค่1เองฮะแล้วเป็นบอลหนีตกชั้นด้วยฮะล่าสุดไปเสมอแมนยูที่โอลด์ทราฟฟอร์ดฮะ 1-1 ส่วนนิวคาสเซิลนะเจ็บเยอะนะโดยเฉพาะกองหลังทริปเปียร์ฟาเบียนแชร์บอตแมนพวกนี้เจ็บหมดเลยฮะแต่ข้างหน้าหนักหน่วงนะทั้งอีซักและกอร์ดอนนะเบอร์ลี่แข็งแกร่งแพ้เตะในเทิร์ฟมัวร์นะว่าน่าจะยันอยู่นะจบที่ 1-1 แล้วกันคู่นี้นะฮะคู่เชฟยูกับฟอเรสต์ 3 ทุ่มเหมือนกันฟอเรสต์บุกมาได้เปรียบนะเชฟยูนี่ไม่ไหวนะคุณเล่น 35 เกมแพ้ไป 25 ชนะแค่ 3 นะล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลไม่เยอะแพ้ 1-5 ปกติแพ้มากกว่านี้ทุย นี่ก็แพ้มา 5 นัดรวดแล้วนะส่วนฟอเรสต์ยังดูเป็นรูปเป็นร่างกว่าฮะคริสวูดอีลังกาฮัสซันโอดอยกิฟส์ไว้พวกนี้ไว้ใจได้นะแมวให้ฟอเรสต์บุกชนะเลยครับ3-1 เบรนท์ฟอร์ดกับฟูลแลมฮะลอยตัวด้วยกันทั้งคู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่นี้นะฮะก็คงจะ entertain คนดูฮะเกมเปิดแล้วก็มีโอกาสเสมอแบบสกอร์สูงๆนะให้จบที่ 2-2 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวูฟแมนซิตี้ลงสนามก็คงจะตามหลังอาร์เซนอล4แต้มนะฮะเพราะฉะนั้นงานของพวกเขามันเหมือนเดิมอยู่แล้วฮะต้องชนะ 4 นัดที่เหลือให้ได้ทั้งหมดในลีกตอนนี้ก็ top form นะฮะชนะมา 5 เกมรวด 9 นัดในลีกไม่แพ้ใครครับชนะ 15 เสมอ 4 ล่าสุดไปยิงฟอเรสต์ 2-0 ฮาแลนด์ฟิตแล้วด้วยฮะ full team นะฮะฮาแลนด์เดอร์บอยโรดี้โฟเดนแบร์นาโดซิลวาพวกนี้ฮะส่วนวูฟหลังจากไม่ชนะใครมา 7 นัดในทุกรายการก็ชนะลูตันในบ้านตัวเอง 2-1 แมนซิตี้ได้เปรียบแบบครบวงจรนะฮะเตะในบ้านสภาพทีม full team เลยฮะฟอร์มก็สุดยอดน่าจะยิงกระจายนะนั่นหมายให้แมนซิตี้ชนะ 3-0 ตามนี้เลยนะฮะอาร์เซนอลจะชนะบอร์นมัธ 3-1 เบอร์ลี่จะเสมอนิวคาสเซิล 1-1 เชฟยูจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 นะฮะเบรนท์ฟอร์ดจะเสมอฟูลแลม 2-2 และแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะวูฟ3-0ครับเดี๋ยวรอตรวจข้อสอบกันในวันนี้ 5 คู่ครับว่าจะแม่นหรือไม่แม่นครับผม